สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว W140 นะครับ เครื่องดีครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะ ดูฮะดูแห้งแห้งแห้ง แห้งนะครับ ช่วงล่างนิ่มนวลครับ สีสวยครับ1 ใน 100ครับคันนี้สภาพใช้ได้เลย ยางคิ้วขอบประตูต่างๆ เนียนครับ ภายในเก็บ เงียบกริบนะครับผม ขอบเขิบอะไรดีหมดนะครับน็อตเนิร์ด แจ๋วแหววหมดนะฮะ ระบบไฟ ติดครบถ้วนนะครับ แอร์เย็นนะครับ เพลงมัน วิทยุติดนะครับ แต่มันติดโค้ดต้องไปใส่โค้ดเอานะฮะ โอเค เบาะสวยๆครับทำมาใหม่นะฮะ ภายในสวยครับ เงียบกริบเลยครับ แผงเพดานสวยฮะ กลิ่นหอมๆนะฮะ หอมรถเบนซ์นะครับ ผมก็บอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นไหน แต่ว่ามันเป็นกลิ่นเบนซ์นะครับ เข้ามาก็จะรู้เลย มันจะหอมๆกลิ่นเขาอะนะฮะ <coughs> สวยครับ ประตูดูดใช้งานได้4 บานนะครับ มีม่านฮะม่าน ความเป็นส่วนตัวสูงสุดๆนะครับคันนี้ แอร์หลังออกนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ เบาะสวยครับ สวยๆเลยนะครับผม กล่องเก็บยา ยาไม่อยู่แล้วนะครับ ถึงอยู่ก็น่าจะเสียหมดแล้วนะครับยา ประตูดูดครับ ต้องปิดแรงนิดนึง โอเค สีสวยๆนะครับผม นี่ฝุ่นนะครับเนี่ย สวยครับผม แจ๋วเลย ข้างในเป็นไม้ มีกล่องอะไรไม่รู้กล่องหนึ่งนะฮะ โอเค ประตูดูดครับ มีฝุ่นนะครับเนี่ยโอ้โหถ้าเช็ดหน่อยก็เงาแวบเลยฮะ เงียบมากครับรถเงียบมากดูครับสีฝั่งที่โดนแดดนะฮะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่าอยากให้เห็นรายละเอียด ชัดๆนะฮะ ว่ามันเนียบจริงฮะคันนี้ ดูครับดูตามขอบตามคิ้วต่างๆนะครับ โอ้โห สุดๆครับ ครับนะฮะดูนะฮะ ประตูดูดครับประตูดูด ดูคิ้วดูเคิร์ฟครับ เบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับปรับกระจก ปรับม่านหลังปรับอะไรได้หมดนะครับ โอเค ก่อนที่คลิปมันจะยาวไปนะครับ ใครสนใจก็ 0627899009 นะครับดูรถนครปฐมขอบคุณมากครับ